สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กองทุนบัวหลวง Morning Brief กับผมทนงขันทองครับ ขณะนี้ทางรัฐบาลทรัมป์นะครับกำลังมีความเป็นกังวลใจ ที่ทางบริษัทจีนเนี่ยเข้ามา take over นะครับหรือว่าเข้ามาร่วมทุนลงทุนในบริษัทในซิลิคอนแวลลีย์นะครับที่พัฒนาปัญญาประดิษฐ์ หรือว่าหุ่นยนต์แห่งการเรียนรู้นะครับ Learning Machine โดยกังวลใจว่าจีนเนี่ยจะเอาเทคโนโลยีชั้นยอดชั้นสูงเนี่ยของสหรัฐไปพัฒนาในกิจการทางด้านการทหารหรือว่าทางความมั่นคงนะครับขณะนี้ทางรัฐบาลทรัมป์นะครับกำลังจะไปดูกฎระเบียบกฎเกณฑ์นะครับของคณะกรรมการที่ดูแลเกี่ยวกับการลงทุนของต่างชาติ ว่ามันจะ ใช้นะครับตัว กลไกนี้อย่างไรในการสกัดนะครับจีนไม่ให้เข้ามาล้วงเอานะครับความรู้ทางด้านปัญญาประดิษฐ์ และก็เครื่องยนต์เรียนรู้ของสหรัฐไปได้ ติดตามรายละเอียดได้จากเว็บไซต์ของทุนบัวหลวงครับ